ครับสวัสดีครับมาพบกันในลัคนาราศีเมถุนนะครับผมสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมนะครับผมเดี๋ยวมาดูกันนะครับลัคนาที่เก้าตอนที่หกนะครับลูกแก้วแห่งความรักนะครับลัคนาเมถุนก็จะเป็นคนคู่นะดาวอาทิตย์ย้ายเข้าใครครับย้ายเข้าเมถุนนั่นเองเพราะนั้นก็รับไปเต็มๆรับไปเต็มๆนะครับประมาณนี้นะครับเดี๋ยวบรรยายไปอาจจะแบบว่ามีแบบอื้ออื้ออื้อตกใจนะเพราะว่า กินยาเข้าไปตาจะปิดเนาะ <laughs> อันนี้เมื่อกี้แบบเอ๊ะบรรยายถูกเพราะว่า อะไรประมาณนั้นเพราะบรรยายด้นสดอย่างเดียวนะครับแต่ตอนนี้คือสภาพเอ่อเริ่มง่วงเพราะกินยายามันมีฤทธิ์เอ่อกล่อมประสาทป่ะ <laughs> มีมีที่ทำให้ง่วงนอนนะเอาไปดูกันมันมีสามเฟสด้วยกันนะครับผมดาวอาทิตย์ดาวพุธแล้วก็ดาวศุกร์นะครับดาวอาทิตย์เองบอกว่าเป็นราชาโชคสิบห้ามิถุนายนจนถึงประมาณสิบเจ็ดกรกฎาคมนี้คนง่วงนอนนะเนี่ยอ่ะนะก็ราชาโชคอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ตัวเองเลยทับตัวเองเลยถือว่าดีมากเพราะว่าเมื่อมันทับตัวเองมันคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดาวอาทิตย์อยู่ในตัวเองคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือทำงานให้ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมเมื่อมันมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราเก็บมันได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมนะครับอันนี้คือเรื่องของดวงดาวบางทีบอกอุ้ยดาวมันมาทับเรามันต้องดีมากเลยปรากฏว่าไม่ทำอะไรเลยอยู่เฉยๆเออ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันจะได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ป่ะนะครับมันก็บางทีมันก็ต้องพยายามนิดนึงด้วยเนาะบางทีก็อย่าไปเชื่อเรื่องดวงดาวมากมันแค่แบบมาแล้วก็บอกอ๋อมันเป็นโอกาสที่เข้ามานั่นเองหนึ่งทับลัคนานะครับผมเป็นราชาโชคเขาบอกว่าเป็นคนคิดช่างฝันใช่ไหมช่างคิดช่างฝันเป็นคนที่แบบว่ารักเพื่อนพ้องเพื่อนฝูงรักความเจริญก้าวหน้านะครับถือว่าดาวอาทิตย์ย้ายเข้ามาเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมเออ เปลี่ยนแปลงงานได้ไหม เปลี่ยนแปลงงานได้ไหมคนลัคนาราศีเมถุนเมื่ออาทิตย์มันย้ายทับลัคนาตัวเราแล้วอ่ะหนึ่งก็อยู่แล้วห้าก็มาตั้งนานแล้วเหลืออีกดวงหนึ่ง อีกดวงหนึ่งคือเจ็ดอืม แต่ทีนี้มันโยกไม่ถึงไงมันโยกไปแล้วมันโยกข้ามตนุมันโยกไปลาภะมันโยกไปสุภะเลยใช่ป่ะมันก็หาเจ็ดไม่เจอเพราะนั้นการที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้ ถามว่าถ้าเราดูแต่แค่อาทิตย์ดวงเดียวเนาะทับลัคนาแปลว่ามีงานเข้ามา งานใหญ่เข้ามามีงานระดับชาติเข้ามาแบบเนี้ยเนาะก็คือให้เราไปที่ชายแดนเนาะไปเฝ้าประตูนะงานระดับชาติ <laughs> ใช่ป่ะงานระดับชาติเลยเนาะอ่าดาวอาทิตย์ใช่ป่ะเป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบย้ายเข้ามาถามว่าเปลี่ยนแปลงงานได้ไหม อ่าฉันดูแต่ดาวอาทิตย์อย่างเดียวทับลัคนามีดาวพฤหัสพฤหัสด้วยอ่ะไม่ดูพฤหัสเอาพุธเอาอาทิตย์อย่างเดียวก่อนอาทิตย์คือการงานเนี่ยอาจารย์ตีความว่าเป็นการงานงานดีเลยเจริญก้าวหน้าทับลัคนาฉันเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้ อืมเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนเลยอืมเพราะว่าจากนี้ไปดาวอาทิตย์ของคุณเป็นอะไรครับจากตรงนี้จะเป็นมหาจักรตรงนี้จะเป็นเกษตรบดีก็สองเดือนอ่ะเนาะสองสามเดือนที่อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าโอเคดีในเรื่องการงานแล้วก็ย้ายเข้าไปพันธุปุตตะนะห้าเดือนดาวอาทิตย์จะวิ่งอยู่ในโซนนี้ก็ถือว่าดีถูกไหมครับก็ถือว่าดีนะครับเปลี่ยนแปลงงานได้ไหม อย่างที่บอกเนาะมันดีถ้าเราคิดว่าเรารู้จักงานรู้จักบริษัทรู้จักทุกสิ่งทุกอย่างข้อมูลสารตะแล้วออกมาดีก็เปลี่ยนเถอะนะแต่ทีนี้ต้องบอกว่าเฮ้ยเราต้องต้องเขาเรียกอะไรนะอยากได้ confirm จากหมอดูเนาะ หมอดูไม่ได้ทำงานกับมึงด้วยนะอืมนะครับเพราะนั้นก็คุณเองเป็นคนที่รู้เนื้องานทั้งหมดเพราะนั้นคุณก็ตัดสินใจ แม้ว่ามีแค่ดาวอาทิตย์ดาวเดียวที่ทับลัคนาไม่มีหนึ่งห้าเจ็ดนะครับทีนี้อ่ะ ฉันไม่เป็นไรฉันก็ได้รับงานใหญ่ไปฉันก็ทำไปฉันก็แค่อยากรู้ว่าฉันจะเปลี่ยนงานใหม่ได้ไหมอ่ะเนาะก็มีหนึ่งมีห้าทับลัคนาตัวเองมีสี่หนึ่งห้าสี่การทำสัญญาข้อตกลงการเจรจาใช่ไหมครับโดยมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือนะครับทีนี้ต้องจะเปลี่ยนงานได้ต้องหาใครหาเจ็ดครับ ศักดินาเจ็ดอยู่ไหนเจ็ดก็ต้องอยู่ในตนุใช่ไหมอยู่ในลาภะอยู่ในสุภะอยู่ในปัตตนิอยู่ในปุตตะอยู่ในสัจฉะแล้วก็อยู่ที่ตนุนะเพราะนั้นมันก็จะทำให้มันครบวงจรของหนึ่งห้าเจ็ดนะครับทีนี้มันอาจจะแรงไหมอ่ะ ก็อาทิตย์ย้ายทับตัวเองมันก็ต้องแรงอยู่แล้วนะครับมีพฤหัสทับอีกมันก็ต้องแรงอยู่แล้วแค่หาเจ็ดให้เจอแต่ถ้าหาเจ็ดไม่เจอฉันใช้อย่างอื่นได้ไหม สองสี่หก สองสี่สองห้าสี่หกเออสองสี่ห้าหกใช่ไหมก็มีสี่ก็อยู่ห้าก็อยู่หกก็อยู่ยังอยู่หมดเลยขาดสองเดียวสองโยกมาทุกสองวันครึ่งเมื่อไหร่ก็เจอกันเมื่อนั้นใช่ป่ะถามว่านี่เป็นก๊กเศรษฐีไหมเป็นก๊กเศรษฐีใช้ได้ ใช้ได้เนาะแต่อย่าลืมว่าศุกร์ตรงตำแหน่งนี้คืออะไรครับศุกร์ตำแหน่งนี้คือประนะครับเพราะนั้นเศรษฐีไม่มีเงินก๊กเศรษฐีไม่มีเงินทำงานได้ป่ะ เออนะครับ ใครอยากย้ายย้ายนะไม่มีปัญหาแต่ว่าคุณต้องดูหนึ่งห้าเจ็ดด้วยว่าหนึ่งห้าเจ็ดโอเคกันไหมอยู่ในเรือนไหนของเรานะครับถ้าหนึ่งห้าเจ็ดไม่มีดูสองสี่ห้าหกใช่ป่ะเออแต่ว่าไม่ค่อยเกี่ยวนะเพราะการงานจะเป็นหนึ่งห้าเจ็ดแต่สองสี่ห้าหกเขาดูก๊กเศรษฐีเนาะฉันมีสี่ฉันมีห้าฉันมีหกอืมเนาะเดี๋ยวสองก็โยกเข้ามาเฮ้ยดีจังแต่ปรากฏว่าหกที่อยู่ในตำแหน่งนี้คือหกประนะไม่ใช่เงินเรานะครับเพราะนั้นถือว่าเนี่ย จะดูก๊กอะไรเพื่อไปแบบว่าไปตอกย้ำให้ตัวเองรู้สึกว่าเฮ้ยฉันต้องเปลี่ยนงานนะมันอยู่ที่ตัวเรานะครับหนึ่งห้าเจ็ดเป็นศักดินานะครับไม่ต้องเอาสองสี่ห้าหกไปใช้ใช้หนึ่งห้าเจ็ดนะครับเสร็จแล้วเราไปดูใน เอ่อเฟสสองนะครับเฟสหนึ่งถือว่าย้ายเข้าปัตตานีเลยเฟสสองก็คือดาวพุธย้ายใช่ไหมครับดาวพุธย้ายวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงวันสิบเก้ากรกฎาคมย้ายไปไหนครับย้ายไปอยู่ในเรือนของกระดุมพระนะครับกระดุมพระเพราะฉะนั้นการเงินความรักไอ้ความเงินสิ่งที่ติดตัวมานะครับก็ถือว่าโอเคนะ ถือว่าโอเค ดาว พุธย้ายออกจากตัวเองใช่ป่ะย้ายมาอยู่ในเรื่องของกระดุมพระแต่เป็นกระดุมพระที่มนก็เจรจาการเงินเก่าๆวางแผนการเงินเก่าๆหรืออาจจะมีเรื่องเก่าๆให้พูดคุยกันอาจจะทวงเงินเก่าอะไรเงี้ยได้ไหมได้ <coughs> นะครับไอ้นิดนึงแล้วกันอ่า ยี่สิบสามมิถุนายนจนถึงประมาณสิบเก้ากรกฎาคมดาวพุธมนมนก็คือเก่าๆขายของเก่าหาข้อมูลเก่าดิวเก่าอะไรประมาณเนี้ยนะครับก็ย้ายเข้ามาตรงนี้แล้วก็มาติดอยู่ที่เรือนของกระดุมพระเพราะว่ามีเกตด้วยก็แปลว่าเกตอยู่กระดุมพระแบบว่าตกทุกข์ได้ยากก็จะมีคนมาช่วยเหลือนะครับพอ พอพุธย้ายเข้ามาด้วยมันก็อาจจะเป็นเรื่องของการพูดการเจรจาเกี่ยวกับเรื่องของการเงินหรือการเป็นเอ่อเขาเรียกวาดฝันหรือว่าวางแผนได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าพุธย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของกระดุมพระก็โอเคนะเกี่ยวกับเรื่องของการเงินเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนการซื้อขายแล้วเกตก็ปุ๊บตับปันทีทันใดหรือให้ไอเดียหรือว่าเกตกระดุมพระอาจจะบอกว่าเราลำบากแล้วมีคนเข้ามาช่วยเราแต่ไม่ได้ช่วยทั้งหมดนะแต่ว่าค่อยๆช่วยเราอะไรเงี้ยประมาณนี้นะครับแล้วในเฟส สุดท้ายของเรานะครับดาวอะไรย้ายครับดาวศุกร์ย้ายนะครับผมดาวศุกร์ย้ายย้ายจากไหนครับจากลาภะที่เป็นสุขปะย้ายมาเป็นสุขเกษตรบดี วินาศโอ้โห ไม่น่าเกิดราศีเมถุนเลยเนาะถ้ามีดาวศุกร์ย้ายแถวๆนี้เนาะย้ายจากลาภะแล้วย้ายเข้ามาเป็นวินาศเนี้ยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่า คนลัคนาราศีเมถุนนะครับดาวศุกร์ย้ายจากลาภะนะครับอืมย้ายเข้าวินาศถือว่าเสียหายนะครับถือว่าเสียหายไปนะครับอืมหมดแล้วง่าย ง่ายเนาะ มนุษย์อยู่อยู่ดาวศุกร์เนาะก็อย่างว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับพระไตรจีวรการเอ่อทำความสะอาดลานวัดห้องน้ำวัดอะไรประมาณนี้อ่ะดูดาวใหญ่ก่อนอ่ะดาวใหญ่เนาะราหูอยู่ในเรื่องของสุภาพความสุขความเจริญความคิดตอนนี้อยู่ที่ตัวเราคิดแปลกและแตกต่างทำไงได้ให้แตกต่างทำให้ได้แบบที่เขาไลฟ์ เอ ไอ ป่ะเห็นเขาได้ข่าวว่าเอา เอ ไอ มา ไลฟ์ขายของสิบหกภาษาใช่ป่ะโอ้โหแม่งทำทีเดียวแล้วเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนอะไรนี่คือเขาคิดได้ก่อนแล้วเขาก็เร็วถูกป่ะนั่นคือดาวราหูด้วยราหูมันคือแบบว่า อะไรที่เป็นสายมูอะไรที่เป็นแบบเป็นแบบไหวพริบใช่ป่ะอ่าแบบเนี้ยมันเป็นสุภะย้ายเข้าตนุแล้วค่อยไปย้ายเข้าวินาศทีหลังก็ต้องระวังในเรื่องสิ่งที่เราคาดหวังไว้เอ๊ะแต่มันอาจจะทำไม่ได้ประมาณนั้นนะครับหรือว่าความวุ่นวายในแดนไกลก็สงครามนั่นแหละนะครับแต่ผมบอกว่าสงครามไม่น่ามีนะครับสงครามเออแล้วตกลงเขาหยุดยิงกันแล้วหรออิหร่านเนี่ยกับอิสราเอลเนี่ยแล้วก็เออทำเนี่ยอืมประมาณนั้นเนาะอ่าต่อไปก็ดูเรื่องของดาวเสาร์ดาวเสาร์เขากัมมะใช่ไหมกัมมะแต่ว่าตลอดเวลาที่เขาอยู่ใน ไอ้ช่วงเนี้ยนะครับยี่สิบสามสิงหาเนี่ยเขาอยู่ในระหว่างที่หนึ่งเขาก็เป็นกระดุมพระ กัมมะไปกระดุมพระกัมมะคือเรื่องของการงานเนี่ยเรื่องของการงานเพื่อให้ได้เงินมานั่นเองนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนของวินาศนี่อีกดวงหนึ่งที่เสียดวงใหญ่ๆที่เสียหายเลยวินาศอยู่ในเรือนวินาศนั่นหมายความว่ามันเป็นเรื่องของอะไรครับเป็นเรื่องของเอ่อกรรมเก่าเนาะได้ไหมเป็นกรรมเก่าเป็นอะไรที่เราไม่รู้นะครับอยู่ในเรือนของวินาศแล้วนวางของเขาก็มาเป็นวินาศที่ลาภะลาผลคนลัคนาเมถุนเลยช่วงนี้อาจจะแบบว่าไม่ค่อยได้เออไม่ค่อยได้ลาภลอยอะไรเงี้ยไม่รู้จริงป่ะนะเพราะนั้นมันมาจากวินาศวินาศที่ไหนวินาศในลาภะพฤหัสทับตัวเองทับตัวเองแล้วไปช่วยอะไรไปช่วยในเรื่องของปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนเนี่ยที่บอกตั้งแต่แรกแล้วว่าถ้าให้ผู้ใหญ่ไปช่วยช่วยที่ไหนช่วยบ้านเรานั่นแหละนะครับเป็นปัตตนินะแล้วเดี๋ยวเขาค่อยขึ้นไปเป็นมรณะแล้วขึ้นไปสู่พระอีกทีหนึ่งก็ตามวงจรของเขานะครับเพราะนั้นนี่คือดาวใหญ่ใช่ไหมครับดาวราหูสุภะวุ่นวายนะดาวเสาร์กัมมะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงินดาวมฤตยูก็มีเกณฑ์ที่จะ เสียทรัพย์ได้ใช่ไหมครับหรือว่าทำงานฟรีนะครับแล้วก็คน พฤหัสเองก็ไปที่ปัตตนิคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับช่วงที่สองก็ดาวพุธย้ายเข้ากระดุมพระคิดเยอะแยะมากมายไอเดียสร้างสรรค์ช่วยกันวางแผนการตลาดนะครับในช่วงที่สามเองก็คือดาวศุกร์ที่ย้ายเสียนะครับก็ต้องระวังเรื่องของการเงินและความรักเพราะว่าเขาเป็นเกษตรบดีด้วยนะครับอภัยที่ได้ใบแรกออกมาเป็นสเตรอ่าไม่ใช่ Chariot นะครับใบแรกออกมาเป็น Chariot นะเพราะนั้นดาวอาทิตย์ย้ายเข้าอยู่ในเรือนลัคนาก็เป็น Chariot ทำอะไรก็ทำต่อไปใบที่สองบอกออกมาเป็นอะไรวะ Magician ทำต่อไปด้วยความเป็นนักมายากลนะครับพุธเป็น อะไรเอ่ยพุธเป็น เป็นอะไรอะ <coughs> กระดุมพระนะครับก็ใช้กันวางแผนหรือว่า Magician ใบสุดท้ายบอกว่าโอ้โหได้เป็นหนึ่งเอ็ดนะครับผมหนึ่งถ้วยเมื่อคุณทำต่อไปในสิ่งที่คุณมุ่งหวังใช่ไหมครับ แล้วคุณก็สามารถที่จะทำมันได้รางวัลแห่งชีวิตก็จะมาอะไรประมาณนี้ถ้าหมอตีความหนึ่งถ้วยเป็นสิ่งที่ไม่ดีใช่ไหมครับที่ดาวศุกร์ย้ายเข้าก็ระวังเงินจะรั่วเงินจะไหลหายออกไปนั่นเองนี่คือลัคนาราศีธนูครับ ทำไมมันน้อยจังวะ <laughs> เออดาวมันมีน้อยมันอยู่แค่นี้แหละนะครับสวัสดีครับ